ขณะที่เมื่อวานนี้ที่จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการร่วมกันแถลงข่าวงานเทศกาลประจำปีที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะคืองานเทศกาลอาหารหรอยผลไม้อร่อยของดีเมืองใต้ค่ะในคอนเซปต์หรอยได้ไร้แอลกอฮอล์ซึ่งจัดติดต่อกันมาเป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะ โดยเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาก็ร่วมกับจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่สสสและก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะร่วมกันแถลงข่าวงานเทศกาลอาหารหรอยผลไม้อร่อยหรอยได้ไร้แอลกอฮอล์นะคะและก็ของดีเมืองใต้อย่างที่บอกงานนี้จัดติดต่อกันมาเป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับการจัดงานเทศกาลอาหารหรอยผลไม้อร่อยและก็ของดีเมืองใต้ครั้งที่แปดค่ะจะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะณบริเวณสวนหย่อมสุประสานรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องของอาหารผลไม้และก็ของดีจากทั่วภาคใต้นะคะให้เป็นที่รู้จักโดยจะเน้นของที่มีคุณภาพรวมทั้งจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาให้ขยายวงกว้างทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย ซึ่งทางด้านนายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลากล่าวค่ะว่าสำหรับไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ได้แก่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจากโครงการหลวงค่ะการจัดมหกรรมอาหารอร่อยที่บอกว่ามาจากทั่วภาคใต้กว่าสามร้อยเมนูค่ะการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและก็ของดีเมืองใต้การแข่งขันเชฟน้อยตะหลิวทองนะคะแล้วก็รวมไปถึงการแข่งขันตามเครื่องแกงลีลาประกอบเพลงการแข่งขันกินผลไม้การสาธิตเรื่องของการปรุงอาหารจากเชฟที่มีชื่อเสียงโดยแม่ช้อยนางรำกิจกรรมคนดังเข้าครัวกิจกรรมนะคะการแสดงบนเวทีโดยมีศิลปินอย่างเช่นคุณตั๊กแตนชลดาค่ะศิลปินจำอวดหน้าม่านนะคะนอกจากนี้นี่ก็ยังมีโครงการร้อยชวนชิมโดยการนำจระเข้หันค่ะจากทวีชัยฟาร์มจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะคะมาให้ชิมกันในงานด้วยรวมไปถึงการจัดกิจกรรมแข่งขันและภาคความบันเทิงอย่างเช่นการแข่งขันแทงต้มค่ะการประกวดอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นจังหวัดสงขลาและก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะอย่างที่บอกงานนี้เนี่ยไฮไลท์ของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่การที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมแถลงข่าวร่วมการปรุงส้มตำทุเรียนค่ะให้กับผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมชิมกันด้วยนะคะ จึงงานนี้เนี่ยทางคณะเจ้าภาพเองก็บอกค่ะว่าขอเรียนเชิญเชิญชวนเลยนะคะว่าชาวหาดใหญ่และก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะไปร่วมกันนะคะในการที่จะชิมอาหารอร่อยสำหรับงานเทศกาลอาหารร้อยผลไม้อร่อยครั้งที่แปดร้อยได้ไร้แอลกอฮอล์นะคะระหว่างวันที่ ห้า ถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่บริเวณสวนหย่อมสุประสานรังสรรค์นะคะ โดยภายในงานย้ำอีกครั้งนึงว่าคุณผู้ชมจะพบกับมหกรรมอาหารร้อยสุดในภาคใต้จำนวนกว่า สามร้อย เมนูค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากโครงการหลวงที่ขนมาจำหน่ายกันถึงที่ทุกปีในราคาที่ถูกมาก นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่ไปงานย้ำอีกครั้งนึงว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่จัดได้ในคอนเซปต์ร้อยได้ไร้แอลกอฮอล์ปราศจากแอลกอฮอล์อย่างแน่นอน ฉะนั้นงานนี้ไปกันได้เลยค่ะ ห้าถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ที่บริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์ค่ะ